บิ๊กแดงแฟนเพจโพสต์เดือดไม่อยากให้ทหารยุ่งกับการเมืองแต่เท่าที่เห็นนักการเมืองเสือกไปยุ่งกับทหารและทำชั่วกับบ้านเมืองเองทั้งนั้นถ้านักการเมืองไม่ชั่วก็อย่ากลัวทหารทหารถ้าจะปฏิวัติกฎหมายไหนเขาก็ไม่กลัว
ความเป็นจริงนั้นนะครับ ถ้าฟังกันสักนิดหนึ่งว่า ถามว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีสี่สี่เนี่ยยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย ถามว่านี่นะครับ ทำไมมันจึงมันจึงไอ้ไอ้นี่มันเกิดเพราะว่า รัฐบาลแม้กระทั่งถึงรัฐบาลของพวกนี้ด้วยก็ตาม
ครับ
ก็รู้ว่าทำทำแล้วมันจะมีปัญหาแค่สุดซอยมันยังพังอ่ะไอ้นี่แผ่นดินนะ และนี่นะครับ ใครจะไปการันตีอะไรได้
อืม
เพราะขนาดคำพูดมันไม่กี่วันมันก็ยังการันตีไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมก็บอกว่า เรื่องนี้นะครับพังเร็วกว่าที่คิด คือถ้าประมาทฝีมือดู ดูแคลนกันเต็มที่เลย นะครับเพราะอย่างไรก็ตามนั้น ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ยอมผมก็หนึ่งก็ ยังไงเนี่ยนะครับจะอยู่ในบริบทฐานะไหนเนี่ยนะครับผมก็พร้อมที่จะยืนขวางอยู่ดี นะครับและมันจะมีเรื่องอื่นๆที่ผมบอกว่า ความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย เราเสียมามากแล้ว กระบวนการยุติธรรมก็พังเพราะคนคนเดียวเนี่ยบ้านเมืองมันจะอยู่กันได้ นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ย การกลับมาเนี่ยนะครับการคิดอ่านเรื่องราวต่างๆนั้น ถ้ามันเป็นเรื่องนี้นะครับ กลับมาตามคำพูดเลี้ยงหลานวันนี้เราก็ไม่ต้องมาเหนื่อย
อืม
แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันไม่ใช่เรื่องเลี้ยงเลี้ยงหลานเลย และผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ มันจะจบแบบเดิม ซึ่งผมไม่อยากให้จบแบบเดิม เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ คนมันเคยแบบนี้ นะครับนิสัยแก้ได้สันดานสันดอนเนี่ยมันแก้ยากจริงๆซ้ำซากที่สุด เพราะนี่นะครับ สุดท้ายก็มาโทษประชาชน ว่าไปกวักมือเรียกให้คณะรัฐประหารมา ผมนี่สู้กันมารู้สักเท่าไหร่ นะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ผมก็ติดคุกสามครั้งถูกปรับทัศนคตินับครั้งไม่ถ้วน แต่ผมบอกว่าไอ้ ไอ้รัฐบาลพันอย่างนี้ต่างหาก ที่กวักมือเรียกการรัฐประหาร
ครับ
เพราะนี่นะครับ เพราะว่า พวกนี้กล่าวอ้างถ้าประชาชนไม่ลงท้องถนน ทหารก็ไม่ยึดอำนาจ มันพร้อมจะโทษทุกคนแต่มันไม่เคยที่จะโทษตัวเอง
อืม
ว่าสาเหตุมาจากตัวเอง
ครับ
คือถ้าโทษตัวเองเนี่ยนะครับว่าเมื่อรู้อยู่แล้ว ว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะโดน
อืม
แล้วทำทำไม ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ คือผมดูอาการเนี่ยไอ้พวกนี้คิดว่าจะโดนไง จึงจะแก้ไขไอ้พรบกลาโหมไหม จะแก้ไขกฎอัยการศึกไง นะครับเห็น เกาหลีใต้มัน ประชาชนสมาชิกรัฐสภา ถามสมาชิกรัฐสภาไทยแล้วอย่างว่าใจมันจะถึงแบบนี้หรือเปล่า นะครับถึงเวลาในปอดปั๊บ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  คือมันเป็นแบบ นะครับไอ้ไอ้ไอ้ร้อยเก้าสิบคนของไอ้เกาหลีใต้อะ เอ็กซเรย์แล้วปอดไม่แหกอะ
อืม
แล้วเนี่ยนะครับองค์ประชุมเนี่ยมันจะไปถึงไหม ของเราเนี่ยครับต้องปีนหนีออกอะ
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกนู้นเนี่ยเขาก็บุกเข้ามา
อืม
เพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการประชุม ดังนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมบอกว่า ถ้าไม่จดจำเนี่ยนะครับก็โดนอีก แล้วคือเป็นสิ่งที่ คือจะทำยังไง เราทำหน้าที่ต้องมีหน้าที่ไปเอาใจพวกนี้ บอกว่าเนี่ยนะครับ พี่น้องอย่าออกมาเดี๋ยวเขามีการรัฐประหาร แต่พวกนี้ไม่หยุดประเด็นที่นำไปสู่การสุ่มเสี่ยงเรื่องการเสียดินแดน เห็นหัวประชาชนเขาบ้างเนี่ย ใช้เขาหาเสียงได้คะแนน นะครับพอเนี่ยนะครับเกิดเรื่องก็พยายามไปอธิบายกับประชาชนว่า มีไอ้พวกขัดขวางความเจริญถ่วงความเจริญชาติ และไม่ได้ดูกระจกตัวเองว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก นะครับดังนั้นเนี่ย ในจังหวะระยะเวลาเนี่ย ซึ่งเราจะแลเห็นตามลำดับนะ วันนี้ปรากฏการณ์สนธิเนี่ย ถือว่าเป็นการปรากฏการณ์ที่ใครก็ไม่คิดว่าการมายื่นหนังสือเนี่ย จะมีองคาพยพคนมาร่วมขนาดนี้นะ และถ้าดูถูกดูแคลนกันเนี่ยนะครับ วิวัฒนาการก็จะไปเรื่อยๆเพราะเนี่ยนะครับ ก็ขนาดที่ว่าในพศนั้น นะครับผมยังยืนตรงข้ามกันนี้อยู่นะ
ครับ
นะครับเขายังรับยังรับมือกันไม่ได้เลย วันนี้เนี่ยนะครับเรานับหัวได้ นะครับเห็นเห็นและเห็นร่องรอยต่างๆวันนี้ผมก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่รักชาติบ้านเมือง นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ให้เข้าใจประชาชนซึ่งกันและกัน เรามันก็คือเนี่ยนะครับถูกหลอกต้วนหน้า ไม่อยากจะใช้คำว่าเหยื่อ เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ บทเรียนที่เดินกันมาจนกระทั่งได้รัฐบาลแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันก็เจ็บกันทุกฝ่าย ดังนั้นเนี่ยครับพอมาถึงเรื่องดินแดนนั้นเนี่ย นะครับเราตั้งหลักกันดีๆมีเวลาเรื่องนี้ข้ามปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวอื่นๆนั้นให้ดูในสัปดาห์หน้าในปปชว่า กรณีเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย นะครับจะปิดเกมอย่างไร
อืม
นะครับหรือจะลากเกมแต่ผมก็ดูว่า
อืม
ทุกอย่างเนี่ยพอ มันดังขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
ที่จะลากเกม
ครับเพราะงั้นเวลาถอยยังมีใช่ไหมครับพี่ตู่เพราะว่าหกข้อเสนอที่ถามรัฐบาลเนี่ยก็มีทางออกให้ในความเป็นจริงแล้วก็จริงๆในในรายการเนื้อหาเนี่ยจัดมาก็ตั้งแต่พี่นกเขาจัดด้วยพี่ตู่จัดด้วยเนี่ยก็มักจะเตือนในสิ่งที่สำคัญว่าควรจะถอยควรจะทำอันไหนไม่ควรจะไปแย่รังแตนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ร้อนและก็ละเอียดอ่อนนะครับจริงๆรัฐบาลสามารถถอยได้พอดื้อที่จะเดินหน้าทำกันต่อเนี่ยนะครับมันก็เหมือนทำให้แรงสนับสนุนฝ่ายที่เขาต้านรัฐบาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ คนใหม่ๆที่เขาไม่ชอบวิธีการรวมเสียงรัฐบาลตระบัดสัตย์แบบนี้อยู่ด้วยกลายมาเป็นพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันและมองเห็นปัญหาความขัดแย้งความสับสนรวมถึงสิ่งที่รัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชนและประชาชนบางคนและหลากหลายคนด้วยนะครับก็เป็นคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเองด้วยนะครับยังถูกหักหลังเลยนะครับเพราะงั้นทางถอยเนี่ยดูเหมือนยังมีแต่มันอยู่ที่ว่า ตัวรัฐบาล จะคิดอย่างไรนะครับใน คำคำนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้อยากเน้นไปที่คำว่ารัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลแต่จริงๆแล้วดูเหมือนสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมดและข้อขัดแย้งทั้งหมดสิ่งที่ถูกตักเตือนกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนโยบายเร่งด่วนและเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่เป็นฝั่งรัฐบาลอยากจะทำเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นทางถอยยังมีนะพี่ตู่นะ
คือปัญหาก็คือว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเรียกจะรีบหาตาย เพราะเนี่ยนะครับ หาเรื่องทำไม ทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่าประเทศมันสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดน คุณฟังประชาชนเขาบ้าง ไม่ใช่เอะอะนะครับฟังตรงกันข้าม
อืม
ก็ฟังตรงกันข้ามก็อยู่กับคุณก็เต็มไปหมดอะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ต้อยดูเนื้อหาเขาว่า เขาพูดเรื่องอะไร เขาพูดเรื่องชีวิตของเขาส่วนตัวไหม ไอ้นี่เป็นเรื่องชาติบ้านเมืองสุ่มเสี่ยงกับดินแดน และเนี่ยนะครับ เขาไม่ต้องการให้ประเทศนี้เสียดินแดนอีก
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
และดินแดนนี้ไม่ใช่ให้คุณมาตัดสิน
ครับ
นะครับว่าจะยกให้กับใคร
อืม
มาตกลงผลประโยชน์กันก่อน ละเลยเรื่องดินแดนมันเป็นไปได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่า เหตุการณ์นี้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมไม่รู้พวกนี้มีความกล้าขนาดไหนนะ เหมือนไอ้กรณีพรบว่าด้วยกระทรวงกลาโหมจะเป็นกระทรวงกลาโหมนะเห็นไหมตัวเป้งๆก็เริ่มจะถอยแล้ว
ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกับพรรคบ้างเป็นเรื่องส่วนตัวบ้าง
อืม
นะครับผมก็ทายอยู่แล้วจริงๆนะครับไม่มีปัญญาอยู่แล้ว และพวกนี้พร้อมอะไรก็ได้ ก็ขนาดคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ประกาศไว้กับคนเสื้อแดงร้อยวัน ก็ยังเบี้ยวเฉยเลยไม่เห็นมีอะไรนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล นะครับที่มันต้องคิดกันมากเลย เพราะนี่นะครับมูลค่าจริงนั้นเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่ามันจริงๆมันคือเท่าไหร่ นะครับที่เป็นตัวเลขที่ชัดเจน นะครับแต่ว่าน้ำลายสอกันได้ นะครับความอยาก นะครับมันไม่เคยเข้าใครออกใคร ปัญหาก็คือว่า ทำไมไม่คิดเรื่องชาติบ้านเมืองกันเสียบ้าง ประเทศนี้เนี่ยให้อะไรมามากมายนะ นะครับให้จนล้นนะ แล้วทำไมไม่คิดจะให้แผ่นดินเขาบ้างอะนะครับ จำนำข้าวอย่างเงี้ย ความจริงนั้นเนี่ยครับไม่ควรจะไป ไปยุ่งนะครับ ไปทำมาหาประโยชน์นะครับจากกรณีของพี่น้องชาวนาเลย ความจริงไอ้เรื่องแบบนี้ต้องต้องไม่ทำอ่ะ นะครับ คุณจะไปชั่วที่ไหนก็ตามแต่ว่าเรื่องชาวนามันไม่ได้
อืม
นะครับไอ้นี่มันเรื่องคนจนเว้ย นะครับคุณเว้นคุณต้องเว้นดิ นะครับไอ้นี่นี่ครับไปเอาในสิ่งที่เขาเป็นความหวังเดียวเขาอะนะครับที่จะลืมตาอ้าปากได้ พอ นะครับ เหมือนให้เขาสิบตัวเองเอาเก้าสิบอย่างเงี้ยสมมุติอะ แล้วก็ไปทำลายหลังจากนั้นก็ สร้างไม่ได้อีกเลยแต่ว่าถ้าคุณจริงใจกับชาวนาเนี่ยเรื่องราวก็ไม่เกิด แล้วชาวนาเขาก็ไปต่อไป นะครับเขาก็มีความหวังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกับคนทุกข์คนยากเนี่ย คุณต้องงดเว้นดิวะ คือหมายความว่า คือ เหมือนเรามีข่าวแต่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องชาวนา เหมือนไปปล้นขอทานอย่างนั้นนะ
อืม
เห็นไหมมันโจรปล้นขอทานในคนมันประณาม นะครับเขานี่ลำบากชิบหายอยู่แล้ว นะครับ ยังไปปล้นอีก นะครับปล้นเงินในขันนะอย่างไงอย่างนั้นนะ วันนี้ก็ความเป็นรัฐก็เหมือนกันให้โครงการนี้มัน มันไม่ได้มันต้องห้ามห้ามเด็ดขาด เห็นไหมเหมือนกับเรื่องนี้เหมือนเงินทอนวัดไหม ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ข้าราชการว่าของวัด
ครับ
ให้คุณไปยุ่งไม่ได้นะเว้ย
อืม
เห็นไหม มันก็ต้องมีที่เว้นเหมือนกันนะ
อืม
คือความจริงนั้นไม่มีสิทธิ์สักที่แต่ว่าถ้าจะคิดถ้าจะคิดเฮ้ยแบบนี้ไม่ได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 ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ของคนจนของคนจน
อืม
นะครับถ้าเราไปทำไปอะไรนอกเหนือจากนี้ผิดพลาดมาเนี่ย เราทำลายโอกาสเขาทั้งชาติเลยนะ
ครับ
ถ้าคิดทักแวบนะ เหมือนสุดซอยเฮ้ยชาวบ้านเนี่ยนะครับประชาชนก็อยู่ในเรือนจำถ้าเราไปเอานะครับอยากได้มาถึงตัวเองเนี่ย แล้วมันไม่ได้มาเนี่ยทำให้โอกาสเดียวของเขา ถูกทำลายไปด้วย คือมันต้องคิดถึงคนอื่นก่อนดิ คิดถึงคนที่ทุกข์ยากกว่าเราดิ คุณยังลืมตาอ้าปากได้ยังไปตรงไหนได้แต่ไอ้พวกนั้นน่ะถูกล็อกขาอยู่ในเรือนจำในตอนนั้น ยังไปกล้าสุดซอย ผมก็บอกผมนี่มีสิทธิ์จะได้นะพอตอนนั้น แล้วผมก็ไม่ต้องติดคุกหลังจากนั้นได้ไปคิด แต่ผมเองเห็นว่าถ้ามันพังเนี่ย ประชาชนนั้นหมดสิทธิ์เลย
อืม
และที่สำคัญมันเป็นลาภที่ไม่ควรได้ไง
ครับ
มันต้องให้ประชาชนเขาก่อน หลังจากนั้นก็คิดถึงเรื่องคนอื่นก็ต้องคิดถึงเรื่องตัวเองต้องทีหลัง ตอนนั้นแกนนำหลายคนมาโกรธผมอยู่ผมยืนขวางหนัก รวมกระทั่งเนี่ยนะครับ คนที่ต้องการอย่างนี้ก็โกรธในพศนั้น ผมบอกเฮ้ยไม่ได้ เพราะนี่คือความหวังเดียวของประชาชน เขาให้เฉพาะคดีชุมนุมทางการเมืองและให้เฉพาะประชาชนเว้นแกนนำไอ้นี่ไปเอาถึงคดีทุจริตอะ เอาหัวแม่เท้านิ้วไหนคิดก็รู้มันไม่มีทางสำเร็จ แต่ก็ไปสร้างจินตนาการจนกระทั่งว่าเรียบร้อยจนกระทั่งว่า ยกมือได้ แล้วจะไง เสียงข้างมากแล้วยังไง เสียงข้างมากท้ายสุดก็อยู่ไม่ได้ไง ถ้ามันไม่ชอบธรรม คือระบอบประชาธิปไตยนะครับยึดเสียงข้างมากฟังเสียงข้างน้อย แต่เสียงข้างมากเนี่ยครับรู้แก่อำนาจแล้วไง ท้ายที่สุดมันก็อยู่ไม่ได้ไง หัวซุกหัวซุนไง นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงยังไม่เข้าใจว่าไปพอไปพลัดหลงในดงอำนาจ ยังไม่เข็ดหลาบอีกว่าในที่พังๆเพราะความใหญ่โตไม่ใช่อะ ความไม่เห็นหัวคนอื่นไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมมองก็คือว่า คือถ้าสดับตับฟังเอาบทเรียนในอดีตเนี่ย ว่าพังเพราะอะไร นะครับ เจ๊งเพราะอะไร นะครับในทางการเมืองทั้งหลาย คุณอาจจะมีความร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไปเถอะนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ทุกคนไม่ใช่ว่าจะได้อะไรทุกเรื่อง และที่สำคัญที่สุด เรื่องที่ไม่ควรทำ ไอ้ที่พังๆไอ้เรื่องควรทำนั่นไงนะ พังตั้งแต่ปีตอนปีสี่เก้าก็เรื่องไม่ควรทำละตั้งปีแปดสี่เก้า จนกระทั่งปีห้าเจ็ดก็เรื่องไม่ควรทำทั้งสิ้น พอมาปีหกเจ็ดต่อหกแปด ก็กำลังจะทำเรื่องที่ไม่ควรทำและเป็นเรื่องที่พัง เหมือนเดิมทุกครั้ง
ครับ
และก็อยากอยาก การบริหารประเทศชาติบ้านเมือง แค่คุณทำตามนโยบายเนี่ย ให้ครบเนี่ย คุณไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น หลายเรื่องที่เป็นปัญหาเวลานี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ในอยู่ในนโยบายในการหาเสียงเลย แต่ว่าพอพลัดหลงมาดงอำนาจ นะครับไอ้ที่รับปากกับประชาชนไม่ทำไอ้ที่ทำไม่ได้เกี่ยวกับรับปากไว้กับประชาชน บ้านเมืองนี้คุณทำอะไรพวกนี้กันได้ขนาดนี้ใช่ไหม